ชาวพฤษภปีหน้าคุณจะได้เศียรปู่มุจลินแล้วก็เป็นเศียรปู่พิราบมาแล้ว
อืม
อ่าแล้วทีนี้ได้เศียรหนุมานนะคะนะ
ครับ
ในปีหน้าเนี้ย <clears throat> ชาวลัคนาราศีพฤษภนะ คนที่แบบว่า มีครอบครัวแล้วอ่ะ
ครับ
มีเกณฑ์ที่จะได้ลูกนะคะ
อืม
อ่ามีเกณฑ์ที่แบบว่าจะมีเด็กมาเกิดนะคะเป็นเด็กที่เก่งแล้วก็ฉลาดนะคะ อ่า <clears throat> แล้วคือประมาณว่า คนไหนที่ยังไม่มีรอมานาน
ครับ
ถ้าได้เด็กคนนี้มาเกิดเหมือนเด็กแบบคาบช้อนเงินช้อนทองมาเลย
อุ้ยโชคดีมากเลยอาจารย์
เออสมมุติแบบว่าเขาอยู่ในท้องเนี่ยอาจจะถูกหวย
ครับ
อาจจะมีโชคมีลาภอะไรเงี้ยคือเด็กเขาจะให้ตั้งแต่อยู่ในท้องเลยแต่ออกมาจะซนมากนะ
อืม ครับ
ซนแล้วก็เลี้ยงยาก อ่าแต่ต้องอดทนก็จะทำให้ชีวิตครอบครัวสมบูรณ์นะคะนะ
อืม ครับ
เอ่อส่วนเรื่องการงานของปีหน้าเนี่ยชาวพฤษภก็มีโอกาสที่